สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บักเสื้อผ้ามือสองค่ะแอลค่ะ
มิ้นค่ะ
ค่ะวันนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดเสื้อแฟชั่นผ้าฝ้ายนะคะ ลูกค้าจ๋าตัวนี้เป็นงานรวมนะคะ เป็นงานญี่ปุ่นงานเมกาล็อตไอทีนะคะ เป็นสินค้าของทางบริษัทเราราคากับลูกค้าจ๋าราคา 8,000 บาทนะคะ น้ำหนักนะคะ 45 กิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะ ลูกค้าจ๋า 250-300 ชิ้น ตกต้นทุนต่อชิ้นค่ะลูกค้าจ๋าประมาณการนะคะ 25 บาทค่ะ
ใช่ค่ะ 25 ไป 26 บาทนะคะ ลูกค้าจ๋าสวยๆยั่วๆเลย หมวดนี้เป็นแฟชั่นผ้าฝ้าย ลูกค้าจ๋าแนะนำให้เอาไปรีดก่อนนะ จะได้เห็นรูปทรงที่ชัดเจนนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าเป็นเนื้อผ้าที่ใส่สบายอ่ะ
ใช่ค่ะ
เพราะลูกค้าส่งด้วยคุณพี่ขาราคาประหยัดจริงๆนะคะลูกค้าจ๋าราคา
ค่ะ
8,000 บาทเท่านั้นสนใจ CF ด่วนๆค่ะคุณพี่จ๋า CF ด่วนๆได้ทั้งงานรวมด้วย
ค่ะ
งานรวมก็ได้แบรนด์รวมก็ได้ค่ะคุณพี่จ๋า
ได้ค่ะ
แบรนด์ก็รวมงานก็รวมนะคะคุณพี่จ๋าสุดคุ้มนะสนใจ
ค่ะ
CF ด่วนๆหรือสายลุ้นค่ะคุณพี่จ๋าเอากระสอบใหม่ไปลุ้นเองไปเปิดเองก็ได้นะคะ
ได้ค่ะลูกค้าจ๋าเรื่องแบรนด์มีคะมาเลยนะคะ ลูกค้าจ๋าอย่างที่มิ้นเจอไปเมื่อกี้ก็จะมีเป็น Uniqlo นะคะ ลูกค้าจ๋าต่อด้วยทอมมี่นะคะ ลูกค้าจ๋าตัวนี้เป็น Muji นะคะ
ใช่ค่ะลวดลายจ้ะมิ้นจ๋า
อ่ะ ลวดลายมีค้ามาเลยค่ะ ลูกค้าจ๋าสีพื้นมีมา ลายสกอตลายตารางมีมาออกแนวเชิ้ตมีมานะคะ ลูกค้าจ๋ามีค้ามาอยู่ในนี้เลย แนะนำเลยค่ะ ลูกค้าจ๋าต้นทุน 26 บาทเท่านั้นค่ะ ลูกค้าจ๋ากระสอบนี้ 8,000 บาท ซื้อเยอะมีราคาที่ลดเยอะนะคะ
ใช่ค่ะเอาง่ายๆคุณพี่จ๋าซื้อลายลดลายนั่นเองนะคุณพี่จ๋าแต่ตอนนี้พี่ว่ากระสอบนี้คุ้มอ่ะ
ใช่ค่ะ คุ้มเลย
ได้ทั้งแขนสั้นแขนยาวแขนกุดสายเดียวทรงครอบนะคุณพี่จ๋าคะมาหมดเลยนะคะเอาง่ายๆเอาง่ายๆสุดคุ้มอย่ารอช้าสนใจ
ใช่ค่ะ มีมาค่ะ ใช่ค่ะ
CF ด่วนๆนะคะคุณพี่คะ CF ด่วนๆได้เลยกับหมวดเสื้อแฟชั่นผ้าฝ้ายคุณผู้หญิงนะคะคุณพี่ค่ะคุณ
ค่ะ อะไรนะคะ
พี่ค่ะ
คุณผีคุณผี
คุณพี่ค่ะ
เอาใหม่เอาใหม่พี่แอลเอาใหม่
คุณพี่ค่ะคุณพี่ค่ะต้องรีบ CF แล้วก่อนไปรับประทานอาหารเที่ยงค่ะคุณพี่จ๋า
ใช่ค่ะ
CF ได้เลยจ้า
ใช่ค่ะ เรื่องแบรนด์มีขามาเลยนะคะ ลูกค้าจ๋าเมื่อกี้เจอไป H&M ค่ะ ลูกค้าจ๋าต่อด้วย Gap แล้วก็มา H&M อีกสักรอบค่ะ ลูกค้าจ๋าป๊าดแบรนด์นะ ลูกค้าจ๋ามีขามาอยู่ในนี้เลย แต่สุดคุ้มมากๆค่ะ ลูกค้าจ๋าเรื่องไซส์ก็มีขามาด้วยนะคะ ลูกค้าจ๋า เพราะว่าของเขางานมารวมทั้งญี่ปุ่นและ USA ขอสตาร์ทไซส์ตั้งแต่ไซส์ S ไซส์ M นะคะ ลูกค้าจ๋า อาจจะมีไซส์ L ปนมาบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ
ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋าดูคุณพี่ต้องรีดนะ ถ้าเป็นเนื้อผ้าฝ้ายจะเบาบางใส่ง่ายเหมาะกับสภาพอากาศบ้านเรา
รีดค่ะ
เน้นย้ำต้องรีดถ้าไม่รีดจะยับมากนะคะคุณพี่ขาจะไม่สวยอะ่ะ
ค่ะ ขอบก็ได้ค่ะ
พอรีดขึ้นมาปุ๊บคุณพี่จ๋าสามารถไปเพิ่มมูลค่าสินค้าได้เลย แต่ถ้าซักขึ้นมานะคุณพี่จ๋าก็จะเพิ่มราคาได้ด้วย
ได้เลยค่ะ
แต่ตอนนี้คุณพี่ขา
ด้วยค่ะ CF ก่อน
เสียบก่อนราคา 8,000 บาทนะคะ คุณพี่จ๋าราคา 8,000 บาทเท่านั้น สนใจ CF ด่วนๆจ้า
ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจะกดเข้ามา CF ก่อนนะคะลูกค้าจะแฟชั่นสวยๆแบบนี้ก็มีมาค่ะลูกค้าจะค่ะมาเลยอยู่ในนี้เป็นปาดลายค่ะลูกค้าจะเป็นสไตล์ขอบมีมาอยู่ในนี้หรือว่าจะเป็นลายสก๊อตค่ะลูกค้าจ๋าเป็นก๊อตเล็กก๊อตใหญ่มีค่ะมานะคะ
ใช่ค่ะอุ้ยตัวนั้นน่ารักจัง
โอนาวีจ้า น่ารักนะพี่เอ๋ใส่ได้
ได้ไหม
ได้
<laughs> ได้หรือเปล่า
โซกิโพนิดนึง
ไม่ใช่โชโพแหละตรงแขนมันไม่ได้
ได
พอ้พี่
อุ๊ย ได้
ทุกวันนี้พี่ใส่เสื้อผ้าเป็นไซส์ L เกือบจะ XL แล้ว
ค่ะ
คนเรามันต้องมีการพัฒนานะคะจะไม่หยุดนิ่ง หมายถึงไซส์
ค่ะ 100 โลค่ะ
<laughs> ร้อยตอนแรกก็จะบอกว่า 60 ต่อไปนี้ก็จะว่า 80 คือเป้าหมายนะ 80 ปุ๊บแล้วค่อยลด
ค่ะ ค่ะ ลดไปที่90 ค่ะ
แล้วก็ 90 ไปเรื่อยๆอ่ะคุณพี่จ๋าคุณพี่จ๋าคุณพี่ขาสุดคุ้มนะคะกับหมวกเสื้อแฟชั่นผ้าฝ้ายของเรานะคะ
ค่ะ
สนใจ FF ด่วนๆช่วงบ่ายนะคุณพี่จ๋าอากาศร้อนๆ เดี๋ยวเราพาไปจัดที่เซิร์ฟ
เซิร์ฟค่ะ
ช่วงบ่ายฝากติดตามด้วยค่ะคุณพี่จ๋ากางเกงเซิร์ฟของเรานะคะ คุณพี่จ๋าสำหรับลูกค้าที่รอนะคะ ช่วงบ่ายเจอกันอีกรอบนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าแต่ตอนนี้ค่ะลูกค้าจ๋ารับกระสอบนี้ก่อนเอฟกระสอบนี้ก่อนค่ะลูกค้าจ๋าเสื้อแฟชั่นผ้าฝ้ายนะคะลูกค้าจ๋าเป็นผ้าบางเบาใส่สบายนะคะเหมาะกับเราเลยเหมาะกับช่วงนี้เลยนะคะ
น่ารักค่ะ ใช่ ค่ะลูกค้าจะอุ้ยตัวนั้นเป็นแบบแฟชั่นมาเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
แขนประมาณ3ส่วนนะคะคุณพี่คะแบบนั้นก็มีติดมาอ่ะไปต่อค่ะคุณพี่จ๋ากับแบรนด์นะคะ
ค่ะ
ตัวนี้เป็นของ H&M นะคะ สวัสดีคุณพี่ทุกท่านค่ะคุณพี่จ๋าเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยคอมเมนต์เข้ามารัวๆนะคะสวัสดีคุณพี่9ท่าน10ท่าน11ท่าน12ท่านเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
ใช่ ค่ะลูกค้าจ๋า Forever 21 ค่ะลูกค้าจ๋าเรื่องแบรนด์มีค้ามาอยู่ในนี้เลยนะคะลูกค้าจ๋าแนะนำค่ะลูกค้าจ๋า45 กิโล 8,000 บาทเท่านั้นหมวดนี้เป็นสินค้าคัดเกรด A ด้วยลูกค้าจ๋าแต่ว่าอาจจะมีเปอร์เซ็นต์เสียหาย 5-15% นะคะขาดเปื้อนดำมีเจออาจจะต้องไปซักทำความสะอาดมีเจอนะคะ
ใช่ค่ะไปต่อที่แบรนด์ของเราจากคุณพี่จากโอนาวีค่ะ
เอ็กเพสค่ะ มีคะมาอยู่ในนี้เลยนะคะ อ่ะสวยๆยั่วๆค่ะลูกค้าจ๋าแนะนำเลยนะคะ
จ้ะอันนี้เป็นแขนยาวนะคะคุณพี่จ๋าแขนยาวแบบนี้แต่ว่าแขนยาวบางตัวถึงจะเป็นเชิ้ตนะคะคุณพี่ขาแต่ว่าพับแขนขึ้นได้หรือจะเป็นเนื้อผ้าที่ใส่แขนยาวก็ได้เพราะของเขาเป็นเนื้อผ้าฝ้ายนะคะใส่แล้วไม่ร้อนนะคะคุณพี่ขาคุ้มจริงลวดลายกลุ่มออฟฟิศก็มีกลุ่มวัยรุ่นก็มากลุ่มทำงานก็อยู่ในนี้กลุ่มแม่บ้านก็อยู่ในนี้ค่ะคุณพี่จ๋าเอาง่ายๆได้ทุกกลุ่มนั่นเองนะคะ
อะทอมมี่ค่ะ
อุ้ยตัวนี้สวยค่ะเป็นปีกคล้ายๆกับปีกผีเสื้อมาเลย
ค่ะสวยเลย
ตัวนี้ประมาณไซส์ L ระบายระบายนะคะแขนของเขาแฟชั่นมาเลยหรือจะเป็นโทอุ้ยตัวนี้เป็น H&M ตัวนี้เป็นแบรนด์ H&M นะคะคุณพี่จ๋าแต่ว่าเป็นเชิ้ตสีดำดำอันนี้ไม่มีลายปงลายปากนะดำเรียบนะคุณพี่ขาดำเรียบแบบนี้ก็มีนะคะ
ใช่ ค่ะลูกค้าจ๋าเป็นเชิ้ตเป็นขอบเป็นสายเดี่ยวเสื้อกล้ามแขนกุดมีไม้อยู่ในนี้ค่ะลูกค้าจ๋าแนะนำเลยสามารถคัดแยกทำราคาได้ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะเป็นแขนยาวอีกสักหนึ่งตัวนะคะคุณพี่ค่ะเบาบางมากบางตัวคือบางบาง
ค่ะ
ถ้าใส่ช่วงนี้เนาะอากาศบ้านเราร้อนๆเชื่อได้เลยคุณพี่จ๋าประเทศไทยบ้านเรานะนับวันได้เลยว่าหนาวกี่วัน
3 วัน
นะคะคุณพี่คะหนาวประมาณกี่วันแค่ลมผ่านก็หนาวปีหนึ่งประมาณ2วันอีกครึ่งวันก็ช่วงบ่ายๆก็จะร้อนแล้ว
ค่ะ
นอกนั้นก็จะเป็นร้อนนะคะคุณพี่คะแต่ว่าหมวดนี้นะขายได้ทุกโอกาสเลยฝนตกแดดออกคุณพี่จ๋าช่วงห้น้าฝนหน้าร้อนหน้าหนาวขายได้เลยยิ่งเนื้อผ้าแบบนี้เหมาะกับสภาพอากาศบ้านเราด้วยตัวนี้เป็นของโอนาวีค่ะ
ได ได้ค่ะ ต่อด้วย H&M ค่ะอุ้ยสวยอ่ะลูกค้าจ๋าแนะนำเลยไม่ว่าจะเป็นลายเชิ้ตนะคะลูกค้าจ๋าหรือว่าจะเป็นเสื้อพิมพ์ลายดอกไม้มาพิมพ์ลายต่างๆมานะคะลูกค้าจ๋าอยู่ในนี้ต้นทุน26 บาทเท่านั้นนะคะ
ใช่ค่ะเท่านั้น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 บอกได้
ใช่ค่ะอุ้ยอุ้ย เสื้อใส่สงกรานต์นะคะลูกค้าจ๋า
วาย ใช่ค่ะเท่านั้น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 นะคะ
ค่ะ แนะนำค่ะลูกค้าจ๋า45 กิโล 8,000 บาทเท่านั้นนะคะ
ใช่ค่ะซื้อเยอะเรามีราคาที่ลดเยอะค่ะคุณพี่จ๋าเอาง่ายๆซื้อเยอะๆเราก็ลดเยอะๆนะคะ
ใช่ค่ะเป็นปาดไหล่อีกสักตัวค่ะแฟชั่นค่ะลูกค้าจ๋าใส่ได้ไม่มีเอาเลยนะเสื้อผ้าฝ้ายใส่ได้ทุกฤดูกาลอย่างที่พี่แอลแจ้งเลยค่ะลูกค้าจ๋าแนะนำนะคะอุ้ยใส่เดี่ยวค่ะ
อุ้ยลายคล้ายๆกับลายฮาวายสงกรานต์แบบนี้ก็มีนะคะคุณพี่ค่ะหรือว่าจะเป็น
ค่ะ
ทรงเชิ้ตนะคะคุณพี่จ๋าแล้วแต่ลูกนะ
ค่ะ ใช
บางลูกอาจจะเป็น่เชิ้ตมาเยอะบางลูกอาจจะเป็นทรงแฟชั่นเหมือนคล้ายๆกับทรง crop มาเยอะ
มาเยอะค่ะ
บางลูกอาจจะเป็นแขนสั้นมาเยอะ
ค่ะ
แล้วแต่ลูกนะคะคุณพี่ขาแล้วแต่กระสอบนะคะคุณพี่ขาว่าจะเป็นทรงประมาณแบบไหนมาเยอะนะคะคุณพี่จ๋าแล้วก็ไซส์ของเราก็รวมด้วยสำหรับรหัสนี้นะค
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าแต่ถ้าชอบกระสอบที่เรารีวิวนะคะ ลูกค้าจ๋าสามารถ CF ได้เลยนะ รับเป็นกระสอบนี้ได้เลยค่ะ ลูกค้าจ๋าแต่ถ้าเป็นสายลุ้นอยากลุ้นเองอยากเปิดเอง รับเป็นกระสอบใหม่ได้นะคะ
ใช่ค่ะไปต่อที่อีกสักหนึ่งแบรนด์ค่ะคุณพี่จ๋าตัวนี้เป็นแบรนด์ของโอนาวีค่ะ
โอนาวี H&M ทอมมี่ค่ะ ลูกค้าจากคอคโคได แล้วก็ Uniqlo นะคะที่จะเจอมานะคะลูกค้าจากต่อด้วย
ใช่ค่ะ
GU ค่ะ
ป้าแบรนด์รัวจีน
ลูกค้าจาก GU
แบรนด์รัวกันเลย
บาสสวยเลย
ตัวนี้เป็นตะกอต แต่ว่าเป็นแขนสั้นค่ะตัวนี้นะคะ
ใช่ค่ะ สวยนะคะ ลูกค้าจะอามูจิอีกสักแบรนด์ค่ะ ลูกค้าจ๋าเรื่องแบรนด์มีคะมาเลย ลูกค้าจะสามารถคัดแยกทำราคาได้นะคะ
ใช่ ค่ะลายจุดบ้างค่ะมิ้นค่ะขอลายจุดหวานๆแบบนี้ก็มีนะคะคุณพี่ค่ะแต่ว่าช่วงนี้นะคัดแยกออกมาอะไรที่เป็นลายดอกนะคะคุณพี่ค่ะขายได้นะเข้าเทศกาล้
ค่ะ มีค่ะ ใช่ ใกล้สงกรานต์แล ว
มิ้นแจ้งเรื่องวันหยุดดีกว่าค่ะมิ้นค่ะใกล้แล้วเดือนอันนี้ก็30แล้วนะเหลือไม่กี่วันก็สงกรานต์แล้วนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ล่าสุดสงกรานต์กี่วันนะ
21 ว
โชคัดีค่ะทุกคน
น รถติดตั้งแต่วันที่1เลย
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าอะลูกค้าจ๋าแนะนำนะคะ ลูกค้าจ๋าถ้าลูกค้าท่านไหนที่สนใจสั่งซื้อสินค้ากับบัคเราไปขายช่วงสงกรานต์แนะนำช่วงนี้ค่ะ ลูกค้าจ๋าสามารถซื้อเก็บซื้อตุนไว้ได้เลย ไม่อยากให้ลูกค้าไปสั่งช่วงสงกรานต์นะเพราะว่าจะไม่ทันขาย
ใช่ค่ะรถเนาะ รถเราอ่ะ
ใช่
บริษัทเราส่งให้ได้แต่ว่าของขนส่งเอกชนเขาไม่ค่อยกระจายนะคุณพี่คะเพราะว่าส่วนมากนะคะเราต้องรีบสั่งของขึ้นบ้านเพื่อจะได้ขายช่วงสงกรานต์นะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ ลูกค้าจ๋าช่วงนี้สามารถซื้อเก็บซื้อตุนได้เลย เอาไปซักไปรีดนะคะ ลูกค้าจ๋าเตรียมขาย เตรียมรอขายช่วงเทศกาลได้นะคะ
ใช่ค่ะมิ้นตัวนี้
อุ้ยน่ารักจัง
เป็นซาร่านะเป็นลายปักด้วยแล้วก็เป็นแฟชั่นมาเลย
อุ้ย ค่ะ เหมาะกับพี่แอลเลยอ่ะ
นะคะ น่ารักเนาะ
ใช
พี่ก็ใส่ได้ใช่ไหม
่ เอาไปโชว์พี่โพ
โอ้ย AR AR อะไรมิ้นก็จะให้พี่โชว์แต่พ่ออย่างเดียว
ลูกค้าแนะนำค่ะ ลูกค้าจะเป็นแฟชั่นก็ขายอีกราคาได้อ่ะ Uniqlo อีกสักตัวค่ะ ลูกค้าจะ Uniqlo มาอีกแล้วค่ะ อุ้ยสวยนะพี่แอลเป็นเชิ้ตแบบนี้ใส่ทำงานได้นะคะ
อุ้ยสายเดี่ยวค่ะมิ้นค่ะสายเด
อุ้ยใส่เดียี
ยวสายเดียวอีกแล้วโอ้ยพอทะลงทะเลกันมีแต่ทะเลอย่างเดียวทะเล
วใส่ทะเล สายเดียวเอาต้องใส่ไปทะเลได้ไปอาบแดด
ทะเลอย่างเดียวใส่อยู่บ้านก็ได้
ได้ใช่ไหมซาร่าเอาใส่ไปเล่นน้ำตกดีกว่า
แล้วแต่ลูกค้าสะดวกนะคุณพี่ค่ะแล้วแต่ลูกค้าสะดวกด้วยนะคะ
ซาร่าค่ะ
เม้นสะบัดด้านล่างด้านหลังขึ้นมาหน่อยให้ลูกค้าดูโทนสีที่แน่ชัดนะคะคุณพี่ค่ะ ที่แน่ชัดว่าเป็นแบบไหนสไตล์ยังไงนะคะมิ้นค่ะความสวยของเราเยอะนะจำนวนชิ้นจะเยอะๆนิดนึงค่ะคุณพี่จ๋า250
ค่ะ เยอะค่ะ
ถึง 300 ชิ้นตกต้นทุนต่อชิ้นนะคะขออนุญาตประมาณการ 25-26 บาทนะคะ ป้า ทุกลวดลายอยู่ในนี้
ค่ะ
คุณพี่ขาสนใจ
โอนาวีค่ะ
F ด่วนๆนะคะ ได้ตามรีวิวนี้เลยนะคะ หยิบไป1ชิ้น2ชิ้นไม่มีแน่นอนนะคะ เพราะว่าของเราเป็นรูปแบบบริษัทนะคะป้าดอันนี้ดอกจริงดอกจัง
ค่ะ ค่ะอุ้ยเสื้อสงกรานต์
ดอก ทุกตัวเลยอะดอกเต็มหมดเลย
เสื้อสงกรานต์ อันนั้นก็เสื้อสงกรานต์
ยังไงคะ อันนั้นเป็นมัดย้อม
อันนี้ก็มัดย้อมก็ใส่สงกรานต์ได้พี่แอลอุ้ยแขนยาวด้วย
อุ้ยกันแด
ใส่เล่นน้ำได้เลย
ดได้เลย
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็เป็นทรงฮาวายนะเนี่ย ตัวนี้เป็นทรงฮาวายนะ อ๋อ ตัวนี้เป็น flower ด้วย อ๋อ
มีแบรนด์ด้วย
ตัวนี้เป็นสวยอะทรงฮาวายด้วย
อันนี้ใส่ไปวัดค่ะลูกค้าจ้ะ
<laughs> วั
แล้วก็ทะเล
ดแล้วก็ ทะเล แล้วก็น้ำตก
ใช่ค่ะแล้วก็ใช่ค่ะแล้วก็กลับมาที่วัดอีกรอบค่ะ
<laughs> หมุนไปหมุนมาอยู่นี่
ใช่ค่ะ
อ่ะคุณพี่ค่ะต้องรีบ CF แล้วก่อนที่เราจะไปรับประทานอาหารเที่ยง ไม่ทราบว่าตอนเที่ยงลูกค้าทานข้าวกับอะไรคะพี่
แล้วพี่แอ๋วทานอะไรคะพี่แอ๋ว
อุ้ยไม่รู้เลยยังไม่มีอะไรเลยค่ะมิ้นค่ะ สวัสดีคุณพี่6ท่านค่ะคุณพี่จ๋าเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยขอบพระคุณลูกค้าที่เข้ามาดูไลฟ์สดของเราคุณพี่จ๋ากิจกรรมดีๆของเราเดี๋ยวกลับมาเรื่อยๆนะสำหรับลูกค้าที่เป็นแฟนตัวยงหรือสำหรับพ่อค้าแม่ค้าท่านไหนที่สนใจตัว 50% ค่ะคุณพี่จ๋าบริษัทบัคของเรามาเรื่อยๆมันเข้ามาดูก่อนค่ะคุณพี่จ๋าไม่ซื้อไม่เป็นไรนะจ๊ะ
ใช่ค่ะอ่ะลูกค้าจ๋าแล้วก็วันนี้วันที่30แล้วนะคะลูกค้าจ๋าฝากไว้ด้วยสำหรับโปรโมชั่นของเดือนมีนาคมค่ะลูกค้าจ๋าเหลือพรุ่งนี้อีกวันนะ
สุดท้าย
อีก1วันเท่านั้นค่ะลูกค้าจ๋าถ้า
เท่านั้น นั้ น
สนใจโปรโมชั่นรายการไหนรีบแจ้งพนักงานได้เลยค่ะลูกค้าจ๋าถ้าเกินไปแล้วนะคะลูกค้าจ๋าถ้าเป็นวันที่31ตอนเที่ยงคืน
ไม่ได้
ไม่ได้แล้วนะ
1 นาทีก็
ไม่ได้แล้ว
2 นาที
ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้แล้วนะคะตัวนี้เป็นของ Forever 21 นะคะเอาไปแล้ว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 ค่ะลูกค้าจ๋าไปแล้วนะคะขออนุญาตทวนรายการนะคะหมวดนี้เป็นเสื้อแฟชั่นผ้าฝ้ายนะคะลูกค้าจ๋าตัวนี้เป็นงานรวมนะงานญี่ปุ่นงานอเมริกาล็อต IT นะคะเป็นสินค้าของทางบริษัทบาราคานะคะ 8,000 บาทน้ำหนัก 45 กิโลจำนวนชิ้นประมาณการ 250 ถึง 300 ชิ้น ตกต้นทุนต่อชิ้นค่ะ 25-26 บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะสามารถติดต่อบัคได้หลากหลายช่องทางค่ะไม่ว่าจะเป็น Line Facebook เว็บไซต์ IG เบอร์โทรนะคะหรือจะเข้ามาดูสินค้าที่หน้างานได้ค่ะบัคของเราเปิดทุกวันค่ะตั้งแต่9โมงเช้าถึง5โมงเย็นค่ะฝากไว้อีก2ช่องทางคือช่องทาง YouTube และ TikTok ค่ะสำหรับหมวดนี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ